พักเบรกกะมาจักหน่อยนึง อุ่นๆจ้ะพี่น้อง อุ่นๆจ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย กินกาแฟด้วยกันนะจ๊ะ สายๆพี่น้องจ๋า ตื่นแต่เช้ากินบ่ทันพี่น้อง เบิด มาได้ตอนสายไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนไหนก็อร่อยเหมือนเดิม ชนแก้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ว่าสิบ่ได้กินอีหยัง วันนี้กินกาแฟพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า เลิฟๆทุกโปรไฟล์ เป็นพักเบรกกะมาจักหน่อยนึง อุ่นๆจ้ะพี่น้อง อุ่นๆจ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ๋า บ่อยากพี่น้องเนาะ ได้คือเก่าพี่น้องจ๋า กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋า อร่อยเหมือนเดิม เติมพลังนำกันพี่น้องจ๋า เติมพลังด้วยกัน ตอนที่เพิ่นยังอันบ่ทันแข็งโตแล้วพี่น้องจ๋า กาแฟถ้าเหี่ยแล้วมันสิเหนียวพี่น้อง นี่มาจ้ะ ถอยมาบัดสวยก็มากินบัดสวย ชนแก้วบัดสวยนี่เนาะ กินกาแฟด้วยกันนะจ๊ะ สายๆพี่น้องจ๋า ตื่นแต่เช้ากินบ่ทันพี่น้อง เบิด มาได้ตอนสายไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนที่เพิ่นยังอันบ่ทันแข็งโตแล้วพี่น้องจ๋า กาแฟถ้าเหี่ยแล้วมันสิเหนียวพี่น้อง นี่มาจ้ะ แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บคือเก่า เช็ดโต๊ะก่อนจ้ะ ถ้าเพิ่นแห้งเพิ่นสิเหนียวพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นสิเหนียวเต็มโต๊ะเลยจ้ะเนาะ ต้องเช็ดก่อน ตอนที่เพิ่นยังแห้งอยู่ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนไหนก็อร่อยเหมือนเดิม ชนแก้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ๋า บ่อยากน้องจ๋า กินกาแฟเบิดแล้วมีแฮงสู้งานเลยพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หม่องมันสิได้อยู่ได้กิน บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ๋า บ่อยากจ้า สมุทรสาครครึ้มๆแล้วพี่น้อง เมื่อวานตกหลายแฮง เมื่อวานช่วงทุ่มกว่านี่พี่น้อง จะเริ่มจากทุ่มกว่าไปหา 2 ทุ่ม กาแฟตอนสายพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆกาแฟเบิด <laughs> ตอนสายก็ได้พี่น้องจ๋า ตอนสายก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ แซ่บคือเก่าเหมือนเดิม ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชนแก้วตอนสายๆ พี่น้อง เป็นหยังวะติ เมิดพี่น้องจ๋า กาแฟเมิด เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปถอยใหม่ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปถอยมาใหม่ ไปถอยมาบัดสวย พักเบรกกะมาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย ตกหลายพี่น้องจ๋า 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ 5 โมง 5 โมงก็พอรินๆ พี่น้อง 6 โมง 6 โมงไปหาทุ่มเนี่ย กาแฟตอนสายพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆ กาแฟเบิด ตอนสายก็ได้พี่น้องจ๋า ตอนสายก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ แซ่บคือเก่าเหมือนเดิม ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชนแก้วตอนสายๆ พี่น้อง น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ว่าสิบ่ได้กินอีหยัง วันนี้กินกาแฟพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ เป็นกินกาแฟด้วยกันนะจ๊ะ สายๆ พี่น้องจ๋า ตื่นแต่เช้ากินบ่ทันพี่น้อง เบิด มาได้ตอนสายไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจ๋า คือเก่าเหมือนเดิม ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชนแก้วตอนสายๆ พี่น้อง พักเบรกกะมาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย ตกหลายพี่น้องจ๋า 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ 5 โมง 5 โมงก็พอรินๆ พี่น้อง 6 โมง 6 โมงไปหาทุ่มเนี่ย กาแฟตอนสายพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆ กาแฟเบิด ตอนสายก็ได้พี่น้องจ๋า ตอนสายก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ แซ่บ พักเบรกกะมาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย ตกหลายพี่น้องจ๋า 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ 5 โมง 5 โมงก็พอรินๆ พี่น้อง 6 โมง 6 โมงไปหาทุ่มเนี่ย จ้า สมุทรสาครครึ้มๆ แล้วพี่น้อง เมื่อวานตกหลายแฮง เมื่อวานช่วงทุ่มกว่านี่พี่น้อง จะเริ่มจากทุ่มกว่าไปหา 2 ทุ่ม แก้วปูด แม่นบ่พี่น้อง ยามใดก็ปูดทุกคนแหละล่ะ ตื่นเดิกลุกเช้าก็พากันฟ้าวกินพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อเช้าผ่องพรรณบ่ได้กิน คือเก่าเหมือนเดิม ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชนแก้วตอนสายๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ยังค่อยเลื่อนผ่านเนาะ ดูคลิปให้จบแล้วก็เบิ่งผู้สนับสนุนอันถ่ายคลิปให้ผ่องพรรณนำเด้อพี่น้อง กาแฟตอนสายพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆ กาแฟเบิด ตอนสายก็ได้พี่น้องจ๋า ตอนสายก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ แซ่บ ขอโทษขออภัย เหี่ยหลายเครือ เหี่ยไปครึ่งกว่าแล้วพี่น้อง หกไปครึ่งซอง บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ้ะ ก็ยังกินกาแฟด้วยกันนะจ๊ะ สายๆ พี่น้องจ้ะ ตื่นแต่เช้ากินบ่ทันพี่น้อง เบิด มาได้ตอนสายไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้า สมุทรสาครครึ้มๆ แล้วพี่น้อง เมื่อวานตกหลายแฮง เมื่อวานช่วงทุ่มกว่านี่พี่น้อง จะเริ่มจากทุ่มกว่าไปหา 2 ทุ่ม ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ยังค่อยเลื่อนผ่านเนาะ ดูคลิปให้จบแล้วก็เบิ่งผู้สนับสนุนอันถ่ายคลิปให้ผ่องพรรณนำเด้อพี่น้อง บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ้ะ ก็ยังมาจ้ะพี่น้องจ้า ได้กาแฟมาแล้ว ตอนสายพี่น้องจ้า ในสายอากาศครึ้มคือเก่า มากินกาแฟนำกันพี่น้องจ้า ตอนที่เพิ่นยังอันบ่ทันแข็งโตแล้วพี่น้องจ้า กาแฟถ้าเหี่ยแล้วมันสิเหนียวพี่น้อง นี่มาจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ้ะ ก็ยังขอโทษขออภัย เหี่ยหลายเครือ เหี่ยไปครึ่งกว่าแล้วพี่น้อง หกไปครึ่งซอง คือเก่าเหมือนเดิม ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ้า ชนแก้วตอนสายๆ พี่น้อง แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บคือเก่า พักเบรกกะมาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกเลยเนี่ย ตกหลายพี่น้องจ้ะ 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ 5 โมง 5 โมงก็พอรินๆ พี่น้อง 6 โมง 6 โมงไปหาทุ่มเนี่ย โจกโจกพี่น้องจ๋า ปานฟ้าหัวฝนก็ได้เนาะ อ่ะ กินแล้วไปเฮ็ดงาน บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ๋า ก็ยังตกหลายพี่น้องจ๋า 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ 5 โมง 5 โมงก็พอรินๆ พี่น้อง 6 โมง 6 โมงไปหาทุ่มเนี่ย พี่น้องจ๋า กินกาแฟเบิดแล้วมีแฮงสู้งานเลยพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หม่องมันสิได้อยู่ได้กิน บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือหลายอยู่เต็มแก้วอยู่พี่น้องจ๋า ก็ยังน้องจ๋า กินกาแฟเบิดแล้วมีแฮงสู้งานเลยพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หม่องมันสิได้อยู่ได้กิน พี่น้องจ๋า กินกาแฟเบิดแล้วมีแฮงสู้งานเลยพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หม่องมันสิได้อยู่ได้กิน ขอโทษขออภัย เหี่ยหลายเครื่อง เหี่ยไปครึ่งกว่าแล้วพี่น้อง หกไปครึ่งซอง เป็นหยังวะติ เมิดพี่น้องจ๋า กาแฟเมิด เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปถอยใหม่ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปถอยมาใหม่ ไปถอยมาบัดสวย แก้วปูด แม่นบ่พี่น้อง ยามใดก็ปูดทุกคนแหละล่ะ ตื่นเดิกลุกเช้าก็พากันฟ้าวกินพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อเช้าผ่องพรรณบ่ได้กิน ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ยังค่อยเลื่อนผ่านเนาะ ดูคลิปให้จบแล้วก็เบิ่งผู้สนับสนุนอันถ่ายคลิปให้ผ่องพรรณนำเด้อพี่น้อง พักเบรกก็มาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกแล้วเนี่ย โจกโจกพี่น้องจ๋า ปานฟ้าหัวฝนก็ได้เนาะ อ่ะ กินแล้วไปเฮ็ดงาน พักเบรกก็มาจักหน่อยหนึ่ง อุ่นๆ จ้ะพี่น้อง อุ่นๆ จ้ะ อากาศครึ้มอีกแล้ว สมุทรสาครนั่น สมุทรสาครครึ้มอีกแล้ว ทางใดฝนตกแล้วเนี่ย ขอโทษขออภัย เหี่ยหลายเครื่อง เหี่ยไปครึ่งกว่าแล้วพี่น้อง หกไปครึ่งซอง กำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ จับมือเดินไปด้วยกันจ้ะ กินกาแฟแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้ะ หม่องมันสิได้อยู่ได้กินของแท้ ไปจ้ะ